ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเรื่อง เกี่ยวกับ
ใช่ครับเกี่ยวกับปราชญ์ชาวบ้าน
ค่ะ
ที่มองเหตุการณ์เรื่องของนายตำรวจใหญ่รับส่วยน้ำมันเถื่อนเนี่ยนะครับโดยระบุว่าเป็นสิ่งยืนยันว่าเรื่องของส่วยต่างๆนั้นมีอยู่ในสังคมจริงๆนะครับพร้อมแนะรัฐบาลต้องมีความจริงใจในการแก้ปัญหาด้านนายกรัฐมนตรีก็ชี้นะครับไม่ว่าเป็นตำรวจใหญ่ขนาดไหนถ้ากระทำผิดแล้วมีหลักฐานชัดเจนก็สามารถที่จะต้องจัดการให้หมดสิ้นครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมครม.ถึงการคอร์รัปชันในวงการตำรวจว่าต้องตรวจสอบไปตามกลไกปกติโดยไม่มีการเร่งดีกรีนะครับ หรือจะไปจี้สอบจุดไหนเป็นพิเศษทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายผิดก็ต้องว่าไปตามผิดและก็ไม่อยากให้พูดว่าวงการตำรวจมีการทุจริตเพราะเป็นพฤติกรรมของตำรวจบางนายเท่านั้นส่วนตำรวจอื่นๆที่ดีก็ยังมีอีกเยอะนี่เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราต้องคิดกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจริงๆเป็นแค่พฤติกรรมของบางคนนะครับเมื่อถามว่าจะมีการสาวไปถึงตัวการใหญ่ที่รับส่วยจากการค้าน้ำมันเถื่อนหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องดำเนินการหากพบว่าเกี่ยวพันใครก็ถึงคนนั้นจับกุมหมดทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐานโดยหวังว่าปัญหาเรื่องการรับส่วยจะลดลงทางตำรวจและทางทหารก็ได้มีการรื้อทุบเพื่อตรวจยึดทรัพย์สินที่มีการซุกซ่อนไปแล้วนะครับ ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยครับ
ทำไมตำรวจพูดอย่าให้พูดว่าวงการตำรวจตำรวจบางนาย หรือใครก็ได้บางคนบางกลุ่มบางพวกบางผลประโยชน์ไปว่าอย่างนั้นอย่าบอกวงการตำรวจโอ้โหตำรวจเขาก็ตายดิเขาก็เนี่ย ยืนคอหดอยู่แถวนี้เยอะหลายคน ตำรวจนี่ดีๆเนี่ยเยอะไป อ้าวขยายผลก็จะไปสอบที่สอบต่อว่าใครเกี่ยวข้องบ้างไง ผมบอกแล้วไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ผิดก็คือผิดนะ ผิดคือผิดอย่าไป เอาการเมืองมาเกี่ยวแล้วไม่ได้มันต้องสอบตามกฎหมายถ้ากฎหมายว่าคนคนนี้ได้ดำเนินการผิดแล้วเข้าขั้นว่าการทำความผิดแล้วไงก็ต้องผิดก็ไปสู้คดีกันไปใช่ไหมนะ
คดีใหญ่นี้เกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของน้ำมันเถื่อนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยทางด้านของภาคประชาชนแล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านในจังหวัดยะลานะครับก็คือนายคลองธรรมแซ่เจนซึ่งก็เป็นผู้หนึ่งที่ติดตามการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอดได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการจับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์พร้อมพวกเนี่ยทำให้ประชาชนได้รับรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของขบวนการสินค้าเถื่อนที่มีขายกันอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเถื่อนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวอีกว่าเงินที่ได้จากการค้าน้ำมันเถื่อนหรือว่าของเถื่อนส่วนหนึ่งถูกนำไปสนับสนุนผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเรื่องนี้เจ้าหน้าที่จะต้องเร่งดำเนินการสอบสวนให้ถึงที่สุดโดยสำหรับการแก้ปัญหาของที่เกี่ยวกับน้ำมันเถื่อนหรือว่าของเถื่อนต้องอยู่ที่ความจริงใจของผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะรัฐบาลซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจเด็ดขาดในการจัดการกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันครับ